ธัญญ่า นอยด์แพ้ท้องหนัก กังวลสามีมองหญิงอื่น อาโล่ หนุนทำสวยหลังคลอด ธัญญ่า นอยด์ เปิดบ้านทำบุญประจำปีติดต่อเป็นปีที่สามสำหรับนักร้องสาวธัญญ่า อาร์สยาม ที่ตั้งปะรำพิธีกลางสวนหย่อมในหมู่บ้าน จัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าพญานาคเจ้าที่ และองค์เทพเทวาทั้งหลาย เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวสืบไป จากนั้นธัญญ่าและอาโล่ได้ให้สัมภาษณ์อัปเดตแผนครอบครัว พร้อมเล่าความเป็นมาก่อนท้องว่าฝันเห็นพญานาคสีทององค์ใหญ่ จึงเชื่อว่าลูกชายคือลูกหลานพญานาคที่นับถือนั่นเอง ธัญญ่า ทำทุกปีค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว แล้วก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มค่ะ ก็ตั้งใจเลยว่าจะทำทุกปี แล้วก็น่าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อาโล่ ปีนี้มีเด็กมาด้วยอยู่ในท้อง ธัญญ่า เวลาร้องเพลงหรือดูการแสดงเขาจะนิ่งมาก เหมือนฟัง จะดิ้นเยอะช่วงกลางคืน จริงๆหนูก็มีความเชื่อก่อนจะรู้เพศก็ฝัน วันนั้นไปนอนบ้านอาโล่ที่ลาว ฝันเห็นพญานาค องค์ใหญ่สีทอง แต่หนูก็คิดว่าผู้หญิง พอไปอัลตราซาวด์ก็เป็นผู้ชาย ก็มีความเชื่อว่าเป็นลูกหลานปู่ค่ะ พอฝันถึงท่านก็รู้สึกว่าใช่แล้วแหละ เพราะหนูไม่ค่อยฝัน ฝันเห็นพญานาคนี่ยากมากๆค่ะ เป็นฝันดี รู้สึกว่าพอหนูมีความศรัทธาเยอะ แล้วก็ตั้งใจจะทำในสิ่งต่างๆ เรายึดถือขอพรและปฏิบัติ บางคนขอพร แต่พอไม่ได้ก็โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวว่าไม่ให้ แต่ตัวเองไม่ได้ทำ ตอนนี้หนูก็เลยยึดสองทางเลยว่าต้องทำ ทำให้สุดความสามารถด้วย บารมีท่านก็จะเป็นที่พึ่งทางใจของเรา ถ้าทางธรรมก็จะสวดมนต์ขอพรไหว้พระแล้วก็ทำบุญ แต่โลกก็ลุยธุรกิจ ขยันเท่านั้น คุยกันว่าอาโร่กลับมารอบนี้เราต้องขยันคูณสองเลยนะ ถ้าเราอยากได้ยอด ลูกจะคลอดแล้วก็ต้องช่วยกันหาเงินแบบสปีด ช่วงนี้ใน ติ๊กต็อก กับในแฟนเพจก็จะ วอนๆหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะอัดคลิปแบบสุดๆเลย ตอนนี้กี่เดือนแล้ว ธัญญ่าตอนนี้ห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ ก็ดิ้นเยอะช่วงเย็น แต่อาการแพ้ท้องก็ยังคงอยู่ยังอ้วกทุกวัน อ้วกตอนเย็นค่ะ กินอะไรไปก็อ้วกออก หนูก็เตรียมใจไว้ แต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ อาการถัดมาก็คือปวดขาปวดสะโพกปวดตูด ปวดไปหมดเลย ตอนนี้หนูรู้สึกว่าอยากแยกห้องกับอาโล่นอนมาก ไม่ได้เหม็นเขา แต่กลัวเขาเหม็นหนู เพราะหนูท้องอืด แล้วหนูตดตลอดเลย หนูเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ ที่ผ่านมานอนคนเดียวหลายๆวัน หนูเต็มที่ได้ไง พอเขากลับมาแล้วหนูก็เกรงใจ หนูจะลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆก็ไม่สะดวก อาโล่ก็ไม่เป็นไร เพราะเรารู้อยู่แล้วครับว่าท้องอืดก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็รับได้ครับ ธัญญ่าพอมันไม่ถ่ายมันก็มีกลิ่นไง หนูก็รู้สึกว่าหนูไม่โอเคกับสภาพร่างกายตัวเองเลย แต่ก็ต้องอดทนค่ะ ทั้งหน้าอกเราทุกอย่างมันขยายหมดเลย มันดูเป็นวัว ดูแลภรรยายังไงบ้าง อาโล่ เราก็ช่วยดูแลเขาครับ การลุกการนั่งว่าอย่าลุกเร็ว เพราะท้องเริ่มโตแล้ว ส่วนเรื่องรูปร่างก็บอกเขาว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย ถ้าไม่หายก็เดี๋ยวไปทำเลยไม่ต้องห่วง ให้ลูกเกิดมาแข็งแรงก็พอ ธัญญ่า เขาบอกว่าคลอดเสร็จแล้วไปทำสวยได้เต็มที่ เดี๋ยวหน้าที่เลี้ยงลูกเป็นของเขา ให้หนูไปทำสวย อาโล่ เผื่อเขาจะไปเป็นนักร้องต่อ ธัญญ่า ด้วยความที่เราเป็นนักร้อง พอท้องมันก็ต้องเบาลง บางทีหนูก็ดิ่งนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ เราก็เร่งขายของกัน สามีบอกว่าไม่เป็นไรเลย ธัญญ่าดีใจแหละ แต่เราเป็นคนรักสวยรักงาม ก็ห่วงรูปร่าง ต่อให้เขาบอกว่าไม่เป็นไร เราก็อยากให้เขาเห็นอะไรสวยๆงามๆอยู่ดี เราก็กังวลกลัวเขาไม่ชอบ กลัวไปมองคนอื่น อาโล่ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอก ก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา เราไม่วอกแวก ช่วงนี้ก็จะอยู่ไทยบ่อย จนกว่าลูกจะคลอดเลย แต่ไม่ได้มีแพ้ท้องแทนครับ ธัญญ่า ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วค่ะ เริ่มไปดูของ ดูอุปกรณ์ต่างๆ น่าจะมีแพลนต่อเติมบ้านออกมา เพื่อใส่คอกให้ลูกได้ แล้วก็จัดการกับน้องหมาด้วยว่าจะให้เขาอยู่โซนไหน เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบ้าน เตรียมตั้งชื่อหรือยัง ธัญญ่า เรื่องชื่อตอนนี้ต้องรอน้องคลอดเลยค่ะ ดูฤกษ์ด้วย น่าจะรอคลอดแล้วค่อยไปแจ้งชื่อ เพราะหนูค่อนข้างซีเรียสเรื่องชื่อมาก หนูเกิดมาเปลี่ยนชื่อไปสามรอบแล้ว ก็เลยอยากให้ลูกทีเดียวแบบดีๆไปเลย ไม่มีชื่อในใจเลยค่ะ รออาจารย์ตั้งให้อย่างเดียวเลย กำหนดคลอดคร่าวๆ คุณหมอบอกว่า ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึง หก กันยายน ก็ไม่รู้ว่าฤกษ์จริงๆจะประมาณไหน ยังไม่ได้ดูฤกษ์ชัดๆ ก็ตั้งใจจะผ่าคลอดค่ะ เพราะจะได้ฤกษ์ แล้วก็จะได้แต่งหน้าสวยๆด้วย หนูเห็นพี่ๆดาราแต่งหน้าเข้าห้องคลอด หนูว่ามันสวย อาโล่ ก็ผมเตรียมตัวเลี้ยงลูกเต็มที่ครับ เตรียมตัวเป็นพ่อบ้าน ธัญญ่าก็จะเลี้ยงกันเอง แต่ก็มีคุณแม่ด้วย แล้วก็จะเป็นอาโล่ตื่นมาให้นมลูก หนูมีหน้าที่ปั๊มนมอย่างเดียว แต่ไม่รู้นะ อันนี้คือคิดไว้ สถานการณ์จริงไม่ทราบว่าจะเป็นยังไง ส่วนเรื่องหยุดงานคิดไว้ว่าตอนเจ็ดเดือนมันยังมีความสุขอยู่เลยค่ะ ถ้าไม่ทำจะรู้สึกนอยๆ นี่คอนเสิร์ตของบริษัทก็ต้องหยุดแล้ว เพราะเริ่มเดินทางขึ้นเครื่องไม่ได้ มันต้องออกต่างจังหวัดตลอด แล้วก็ยังลืมตัวเต้นสะบัดตลอด พี่ๆก็ต้องบอกเบาๆ ส้นเข็มก็ใส่ไม่ได้แล้ว ไปจดทะเบียนสมรสมาแล้วบรรยากาศเป็นยังไง ธัญญ่าอากาศร้อน ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ เดินเรื่องกันมาตั้งแต่ยังไม่ท้องประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วเพิ่งเสร็จ เพราะหลายขั้นตอนนิดนึง แต่พอเสร็จแล้วก็โล่ง วีซ่าก็ต้องเปลี่ยนเป็นวีซ่าแต่งงานจะได้แฮปปี้ขึ้น ทำธุรกิจก็ง่ายขึ้น แต่ฤกษ์จดทะเบียนไม่มีนะ เพราะจดแบบงงๆไปเลยครับ จดที่ลาว แต่เป็นตัวหนังสือไทย อาโล่ แต่วันนั้นเขาก็บอกว่าฤกษ์ดีนะครับ ธัญญ่า แต่นามสกุลไม่ได้เปลี่ยนค่ะ ใช้ทุกอย่างเหมือนเดิม หนูอยากเป็นนางสาวเหมือนเดิม ตอนนี้กำลังตกลงเรื่องนามสกุลลูกอยู่ ยังตกใจอยู่เลย ยังตกลงกันไม่ได้ แต่ถ้าตกลงไม่ได้จริงๆ ก็น่าจะตั้งนามสกุลใหม่เลย อาโล่ ทางครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ธัญญ่า คือที่เชื่อมากๆ เพราะชื่อล่าสุดที่หนูเปลี่ยน ชีวิตหนูพลิกเลยจริงๆ ถ้าเปลี่ยนนามสกุล ดาว มันจะพลิกอีกไหมไม่รู้ เดี๋ยวได้เปลี่ยนชื่ออีก เพราะเราก็เปลี่ยนใช้นามสกุลกับลูก เหมือนเป็นตระกูลใหม่ไปเลย อาโล่ ลูกก็เลี้ยงที่นี่ครับ ตัวผมช่วงนี้ก็ต้องอยู่ไทยก่อน ระยะยาวเลย นานๆทีจะกลับบ้าน ธัญญ่า ถ้าเขาไม่อยู่ปุ๊บ นี่หนูเป็นประสาทเยอะมาก หนูจะคิดเยอะ คิดฟุ้งซ่าน มีปัญหาอะไรก็นอย เหมือนเราคิดคนเดียว อยู่คนเดียว ปกติไม่เป็นค่ะ เพิ่งเป็นตอนท้อง อาโล่ เขาคิดเยอะ เลยไม่ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนคลอดก็เตรียมรับมือเบบี้บลูครับ ทุกวันนี้ก็เป็น แต่เป็นน้อยครับ